ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมากับปอกันอีกแล้วนะคะ ปกติปอไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องริ้วรอย ตีนกา ฝ้ากระหรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปอยังเด็กอยู่แล้วอาจจะยังไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านนั้นเนาะวันนี้ปอก็เลยอยากจะมาแนะนำแบรนด์สกินแคร์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่เขาจะโฟกัสเรื่องลดริ้วรอย ลดตีนกา ลดฝ้า ลดกระนะคะ แบรนด์ที่ปอจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะชื่อว่าแบรนด์ fidela นั่นเองนะคะ ตัวที่ปอได้ลองมานะคะมีอยู่สองตัวนะคะคือสองตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าตัว Fidela Anti Melasma Whitening Serum นะคะ ก็คือเหมือนกับช่วยลดฝ้าลดกระลดรอยสิวทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ และตัวที่สองค่ะตัวนี้ชื่อว่าตัว Fidela Anti Aging Serum นะคะ ตัว Anti Aging Serum นะคะปออยากจะแนะนำให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องตีนกา เรื่องรอยเหี่ยวย่นมีร่องแก้มอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังเด็กอยู่ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้นะเพราะว่า เราค่อยใช้ตอนที่เรามีปัญหาดีกว่าไม่ใช่ไปใช้ก่อนที่เราจะมีปัญหาเรื่องแบบรอยสิวย่นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่จำเป็นเนาะแต่สำหรับคนไหนที่มีปัญหารอยสิวรอยฝ้ารอยกระอะไรเงี้ยปอแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะตัว Anti Melasma Whitening Serum นะวิธีใช้ของปอนะคะหลังจากที่ปอล้างหน้าเสร็จตอนเช้าแล้วก็กลางวันปอก็จะทาตัว Anti Aging Serum เนี่ยตรงที่จุดที่ปอต้องการเท่านั้นนะปอไม่ได้ทาทั่วหน้าค่ะอย่างเช่นของปอเนี่ยปอก็จะทาตรงแบบร่องแก้มตรงใต้ตาตรงหน้าผากนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าหน้าผากปอก็แบบแอบมีร่องร่องแบบริ้วรอยนิดนึงแต่คือแบบปอไม่ได้ทาทั่วหน้าค่ะแบบว่าจะใช้เป็นเฉพาะจุดเอาเนาะตัว Fidela Anti Aging ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดนำเข้าจากฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Fiflo นะคะที่ออกฤทธิ์คล้ายกับการทำโบท็อกเลยนะจึงทำให้หน้ากระชับขึ้นและยังเพิ่มออกซิเจนให้กับผิวด้วยนะคะทำให้ผิวดูเด็กเนาะและสำหรับตัว Fidela Anti Melasma นะคะปอจะชอบทาตรงที่ปอมีรอยสิวรอยจุดด่างดำรอยแดงรอยฝ้ารอยกระอะไรเงี้ยและอย่างของปอเนี่ยปอจะมีปัญหาพวกแบบจุดด่างดำรอยแดงรอยสิวอะไรเงี้ยมากๆตรงที่ช่วงข้างแก้มแล้วก็ตรงข้างๆคอนะคะปอก็จะทาเน้นจุดนั้นเนาะตัว Fidela Melasma เนี่ยเป็นที่นิยมในวงการความงามที่ญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ เป็นเซรั่มลดฝ้าที่ไม่ทำให้หน้าบาง ไม่ต้องคอยหลบแดดใช้แล้วไม่แสบหน้าไม่แดงนะคะ เขาเลียนแบบการผลัดเซลล์ผิวแบบธรรมชาตินะคะจึงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะและช่วยทำให้หน้าขาวใสขึ้นด้วยเนาะที่สำคัญสินค้าทั้งสองตัวของแบรนด์ Fidela นะคะได้ผ่านการทดลองจากสถาบัน Dermacon by Asia นะโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะจึงทำให้ปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะ ตัวเนื้อ Anti Aging Serum มันจะเหนียวกว่าตัว Melasma นิดนึงนะคะ เห็นปะอันนี้มันก็จะไม่ไหลใช่ไหมมันจะแบบเป็นก้อนนิดนึงอะแต่ตัว Melasma มันจะแบบมันเป็นมันจะเหลวกว่าเห็นไหมมันก็จะไหล อันนี้คือเนื้อของตัว anti aging นะคะ อันนี้คือเนื้อของตัว melasma เนาะ จะเห็นความแตกต่างของ texture เขาเนาะ อย่างที่ปอบอกไปนะคะ ส่วนตัวปอจะชอบใช้ตัว anti aging serum เนี่ยเป็นจุดๆไป เพราะปอไม่ได้มีปัญหาแบบหน้าเหี่ยวทั้งหน้านี่หว่าปอก็ยังเด็กอยู่ ปอจะชอบใช้ตรงช่วงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปอนอนไม่พอมันก็จะทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นมาแต่งหน้าไม่ค่อยเนียนเนาะ แต่ปอคิดว่าตัวนี้ช่วยทำให้ใต้ตาปอเต่งตึงขึ้นจริงๆนะคะ และปอก็คิดว่าถ้าเกิดว่าใต้ตาปอเต่งตึงไทยใช้ทั้งหน้า มันก็น่าจะช่วยทั้งหน้าเนาะ และตัว melasma นะคะปอก็จะทาตรงช่วงข้างแก้มอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงช่วงข้างแก้มปอมีรอยสิวมีรอยจุดด่างดำเยอะกว่าจุดอื่นท ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าของแบรนด์ fidela นะคะ เดี๋ยวปอจะลิงก์เว็บสั่งซื้อแล้วก็ราคาของเขาไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ส่วนตัวปอชอบตัว melasma มากๆเลยนะคะ เพราะว่าปอรู้สึกว่าหน้าปอกระจ่างใสขึ้นแบบลดรอยดำอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะคะก็คอมเมนต์ถามปอมาได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ วันนี้ปอก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย